สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลงตำนานนะครับ แต่วันนี้พิเศษหน่อยนะครับ ผมจะบั๊กด้วย <laughs> จะบั๊กยังไงงั้นเดี๋ยวมาชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ผมก็สอนวิธีการบั๊กด้วยละกัน สิ่งสำคัญนะครับ ควรมี skill ที่กด Z ด้วยนะครับ นี่กด Z นะครับ เพื่อจะยิงให้ไม่จำกัดนะครับ แต่เราต้องขึ้นป้อมด้วยนะครับ อ่า แล้วก็รอสักสิบวินะครับ อ่า เราค่อยลงจากป้อมมันถึงจะยิงไม่จำกัด เข้าใจนะ อ่า พอพอหมดสิบวิก็นี่ยิงไม่จำกัดเลยนะครับ แต่เฉพาะอาวุธที่เราถือช่วงแรกนะครับ อ่า ธนูกระสุนเท่าเดิม แต่ว่า อี เอ็กซ์ ที่เราถือช่วงแรกมันจะไม่จำกัดนะครับ ยิงได้ไม่จำกัดไม่ต้องเปลี่ยนลูกเลย นี่ ถึงแม้ยิงหมดสี่สิบลูกผมก็ไม่ต้องเปลี่ยนลูกนะครับ อ่า เกรียนบ้าล่ะ เดี๋ยวด่านสองมันเกิดตรงไหนนะ <laughs> เดี๋ยวยิงแบบรวดเร็วเลย ไม่ต้องเปลี่ยนลูก <laughs> ไม่ต้องเดินเลย แถมมี skill น้ำแข็งด้วยนะครับ เกรียนเกรียน เอาเอาใครมาอยู่ข้างๆเนี่ย บังอาจมากเลย เอาตัวบนก่อน ตัวบนจะตายแล้ว เอามีโปรด้วยอะ <laughs> โอ้ไม่ต้องพึ่งโปรผมก็เล่นผ่านนะครับ แต่เขามาโปรทำไมเนี่ย ไม่ไหวไม่ไหว นี่นะครับ ยิงไม่จำกัด ด่านแล้วด่านสามแล้ว โอ้ย นี่เพิ่งผ่านไปนาทีกว่าเอง ด่านสามแล้วอะ ไวมาก อ่า บอสด่านสามออกมาแล้ว เดี๋ยวผมจะเก็บแต้มไปแลกนิวเคลียร์นะ โอ้ยโอ้ย ยิงไม่โดนเลย บอสอยู่ด้านล่างนะ สบายเลย อ๋อ แต้มสองหมื่นแล้วนี่ว่ะ ไปแลกนิวเคลียร์กันเลยดีกว่า นี่ครับ ยิงไม่จำกัดไม่ต้องเปลี่ยนลูกเลย เดี๋ยวมาดู อ้าว ตายหมดแล้ว เดี๋ยวมาดูด่านช่วงบอสกันว่า บอสจะตายเร็วแค่ไหน บอสด่านห้านะ พวกนี้ไม่คณามือหรอกบอกเลย ถ้ากระสุนไม่จำกัด <laughs> ไงล่ะ บักเกียนบ้าล่ะ ชัวชัว อ่า นี่ผมก็แลกนิวเคลียร์มาแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ skill ที่กด Z ผมยังใช้งานไม่ได้นะครับ ต้องรอยี่สิบวิ ก็เดี๋ยวยิงบอสพลางไปก่อน อุ้ยหุยทำไมหน้าจอเป็นอย่างนี้เนี่ย เห็นปืนเนี่ย โอ้ยพ่นไฟใส่ด้วยอะ น่ากลัวจริง อ่า ตอนนี้ skill ศพกด Z ผมก็กลับมาใช้ได้แล้วครับ ผมก็กด Z เลย แล้วก็ทำให้นิวเคลียร์ไม่จำกัดนะ ก็ขึ้นป้อมอย่างนี้ รอประมาณสิบวินะครับ อ่า พอหมดสิบวิก็สามารถลงจากป้อมแล้วก็ทำให้นิวเคลียร์ไม่จำกัดได้เลย เข้าใจ อ่า นี่หมดแล้วนะครับ ก็นี่นิวเคลียร์ไม่จำกัดนะครับ ขอลดเสียงก่อนแป๊บนึง โอเค ลดทันพอดีนะครับ นี่นิวเคลียร์ไม่จำกัดเลย ที่สำคัญครับ เอา อี เอ็กซ์ เอาทำไม อี เอ็กซ์ อ๋อ ถ้าเกิดเราใช้นิวเคลียร์ไม่จำกัดแล้ว อี เอ็กซ์ ก็ <laughs> จะหายนะครับ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง อันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน เพิ่งมาพิสูจน์ <laughs> ผมเพิ่งมาลอง <laughs> โอเค เข้าใจกันนะ แสดงว่า อี เอ็กซ์ ดีกว่านะครับ ถ้าเกิดยิงมอส เนี่ยผมซัดนิวเคลียร์ไปแล้วกันไหนๆก็มันก็ไม่จำกัดละ สำหรับวิธีนี้ผมก็ไม่ได้คิดค้นเองนะครับ ผมได้ไปดูคลิปของใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะ จำไม่ได้เหมือนกันนะ ผมไปเห็นเทคนิคมานะครับ ก็เลยแอบเอามาใช้เลย อืม Fear of Death นะครับ ก็ไม่ต้องกลัว เอ้า <laughs> นิวเคลียร์เด้ง อันนี้ผมลดเสียงอยู่นะ ซัด ซัดนิวเคลียร์ไว้ แต่นิวเคลียร์เนี่ยแหละ ทำไงได้มันไม่จำกัดเนาะ ผมว่าใช้ อี เอ็กซ์ จะเร็วกว่านี้นะ <laughs> ไหนลูกน้องลงมาไม่ได้เกิดหรอกลูกน้องอะ <laughs> โดนนิวเคลียร์ตายหมดนะครับ อ่า ลูกน้องไม่ได้เกิดหรอก ลงมาอีกดิ ลงมาอีกดิ ผมซัดนิวเคลียร์ไม่จำกัด นี่ ลงมาดิไอ้ลูกน้อง <laughs> เรียบร้อยครับ ใช้แต่นิวเคลียร์ <laughs> ตายกับนิวเคลียร์ซะ เออ เรียบร้อยครับ <laughs> โคตรมันเลย เป็นไงบ้างครับสำหรับวิธีการบัคครั้งนี้ อาจจะถูกใจหลายๆคนนะครับ แต่ต้องมี skill สัตว์เลี้ยงนะครับ ถึงจะทำได้วิธีนี้ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take.